ในส่วนของพี่น้องประชาชนก็สามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะคะ ซึ่งหลังจากมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครเอง ก็ยังคงให้บริการประชาชนตามปกติ รวมถึงใช้มาตรการในการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดด้วยค่ะ โดยนางสาวตรีดาอภัยวงศ์นะคะโฆษกของกรุงเทพมหานคร ก็พูดถึงเรื่องของการดูแลและก็การให้บริการพี่น้องประชาชนในช่วงที่มีการประกาศใช้กฎอัยการศึก ว่าหน่วยงานในสังกัดของกรุงเทพมหานคร ยังเปิดให้บริการพี่น้องประชาชนตามปกติ โดยที่ประชุมคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ได้มีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้มาตรการในการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด ในการรักษาความเรียบร้อยสถานที่ราชการ แล้วก็บ้านของบุคคลสำคัญ รวมทั้งเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ขณะเดียวกันก็ให้มีการสำรองข้อมูลที่ต้องปฏิบัติงานตามภารกิจ หากต้องมีการเคลื่อนย้ายสถานที่การทำงาน รวมทั้งเตรียมเจ้าหน้าที่แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมปฏิบัติงานตลอดเวลา นอกจากนี้ก็ให้หัวหน้าหน่วยงานเตรียมความพร้อมในที่ตั้ง สามารถติดต่อผู้บังคับบัญชาแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ